หันธรรมยังเมตตานิสังสะสุตตาปาทังพนามะเส เอวเมสุตัง อันข้าพระเจ้าคือพระอานนทเถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร อารามของอนาถปิณฑิกะคฤหบดีแห่งสาวัตถี ตาตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ในกาลนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภควาเอตทะโวจา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสคำนี้ว่า เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว พาหุลีกตายะยานีกตายา ทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่ง เป็นที่พึ่งของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายา ทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ปาริจิตายะสุสมาราธายา อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้ว บำเพ็ญให้มากแล้ว เอกาทาสานิสังสาปาติกังคา ย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้ กาตเมเอกาทาสา อานิสงส์11ประการอะไรบ้าง สุขังสุปฏิ ผู้เจริญเมตตาจิตนั้นย่อมหลับเป็นสุข สุขังปฏิพุชติ เมื่อตื่นขึ้นก็ย่อมอยู่เป็นสุข นาปาปะกังสุปินังปัสสติ หลับอยู่ก็ไม่ฝันร้าย มนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตารคันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสะอาคิวาวิสังวาสัทธังวากมาติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้เลย ตุวตังจิตังสมาธิยาติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วอย่างยิ่ง มุขวันโนวิปัสสิทติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส อาสัมมุลโหการังกโรติ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงเมื่อทำการกิริยาตาย อุตริงอัปปติวิชันโตพระมโรกุปโคโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว พาหุลีกตายะยานีกตายา ทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่ง เป็นที่พึ่งของใจ วัตถุกตายะนานุทิตายา ทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ปาริจิตายะสุสมาราธายา อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้ว อิเมเอกาทาสานิสังสาปาติกังคาติ ย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้แล อิธัมมโวจะภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้ว อาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีพอใจในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อิติด้วยประการฉะนี้แล